ทำไมหลวงพ่อสอนไม่เหมือนคนอื่น มันตรงพระไตรปิฎกไหมเนี่ย เออ อ่าบอกแล้วว่าหลวงพ่อไม่ได้มาสอนธรรมะ หลวงพ่อมาบอกเล่าจากการปฏิบัติ ซึ่งเป็นก็ไปศึกษาจากพระไตรปิฎกมาฟังมาเหมือนกับพวกเรานี่แหละไปฟังจากพระไตรปิฎกฟังจากครูบาอาจารย์ ที่พากันพูดกันอยู่ในโซเชียลนี่แหละก็ศึกษามาทั้งหมดแหละพอดีโชคดีปีไอ้ในสมัยเราเนี่ยมันมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราสามารถจะรู้ได้หมดเลย อ่าพุทธมีกี่นิกายมีเขาทำอะไรบ้าง วัชรยานเขาทำอย่างไร เซนเขาทำอย่างไรอย่างเงี้ยนะจีนทำอย่างไรอินเดียทำอย่างไรเนี่ยเรารู้หมดเลยทั้งทั่วโลกในพุทธศาสนาอย่างเงี้ยนะอ่า ซึ่งอันนี้ก็ต้องขออภัยสำหรับในเดือนนี้นะที่หลวงพ่อลงลึกลงไปเพราะว่า บางที ผู้ไม่ปฏิบัติเนี่ยยังยังเข้าใจไม่ได้นะว่ามันอาจจะเอ๊ะมันไม่ทำไมไม่เห็นมันเหมือนคนอื่นนะ เอ่อเพราะว่ามันมันเป็นธรรมะจากการปฏิบัติอย่างเราก็ฟังมาเหมือนกันนั่นแหละมาฟังกันเหมือนกันพวกเราเนี่ยแหละนะแล้วก็ไปทำดู การไปทำในลงไปเนี่ยก็คือเป็นการเหมือนกับการทดลอง ที่เราฟังฟังมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ฟังมาแล้วก็มาสันนิษฐานมาคิดนะฟังมาแล้วก็มาคิดว่าเออมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมอ่า พอไปทำดูแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าไอ้ตัวสำนวนภาษาเขียนเนี่ยมัน เอ่อบอกความรู้สึกได้น้อยอ่ะมันมันมีในความรู้สึกจริงๆมันมันไม่เป็นอย่างนั้นอ่า การการบรรลุธรรมอ่ะอย่างที่ว่าไป ไอ้ลบลาฆ่าฟันกับกิเลสเนี่ยมันมันไม่ใช่ลบลาอย่างนั้นน่ะ มันเป็นการเห็นกิเลสบ่อยๆบ่อยๆแล้ว มันจะไม่สนใจอ่ะแล้วนิพพิทานิพพิทาไม่ใช่เบื่อหน่ายคลายกำหนัด ไอ้ อย่างนั้นมันเป็นแค่การทำฌาน เอ่อไอ้ที่สอนสอนกันอยู่นั่นน่ะเอ่อไปทำฌานก่อนไปทำฌานคือให้ให้จิตมันสงบแล้วค่อยไปทำวิปัสสนา ซึ่งอันนั้นน่ะโอ้มันใช้เวลานานบางทีเนี่ยมัน จิตมันไม่นิ่งมันเป็นอนิจจังก็จะไปทำความสงบทำความสงบอย่างนั้นนะคนถ้าหากบรรยากาศไม่ให้หรือว่าผู้คนปกตินี่คุณก็ไม่มีโอกาสจะได้ บรรลุธรรมไม่ได้เห็นธรรมอะไรกับเขาเลยแหละเพราะว่าคุณไม่ได้มีความสงบเลยคุณจะต้องไปทำให้มันสงบก่อนไง แล้วก็มาวิปัสสนา คราวนี้เนี่ยหลวงพ่อลองทำดูหมดทุกอย่างกันแหละที่เขามีอยู่ในนั้นปรากฏว่าไปดูในจิตของเราจริงๆเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาวางคุยกันอยู่เนี่ยไอ้พวกนั้นอ่านหนังสือมาแล้วก็คิดเอา อ่าอ่านหนังสือมาแล้วก็คิดเอา คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นดังนี้นะแล้วก็ ปรุงแต่งไปเพิ่มเข้าไปกับความรู้ทางสมัยใหม่อย่างวิทยาศาสตร์อย่างไอ้พวกเนี้ยใส่เข้าลงไปอ่าที่เขามีไอ้ทั้งควอนตัมทั้งไอน์สไตน์มาวิเคราะห์อะไรต่างๆมาผสมกันแล้วก็ มาพูดนะ มันถูกไหมก็ถูกของเขานั่นแหละมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละเป็นอย่างที่ครูบาอาจารย์ว่านั่นแหละแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นมาในเรามันมันได้ประโยชน์น้อยเนี่ยได้ประโยชน์แค่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์อย่างมากอ่ะ คือได้แค่รู้ รู้นั่นก็คืออยู่ในความคิดนั่นแหละอยู่ในความคิดเหมือนเดิมมันไม่ได้ออกมาจากความคิดเลยไอ้ไอ้พวกนั้นอ่ะ ส่วนผู้ปฏิบัติ ในอีกระดับหนึ่งก็คือระดับที่ทำฌาน ทำฌานเนี่ยมันก็มีความสงบมันก็มีความสงบจริงนะมันก็สงบได้ไอ้พวกนั้นแต่ว่าก็เคยเข้าไปไอ้ทำแบบของพม่าที่เขาทำแบบเข้มข้นน่ะ ก็ทำแล้วก็ ก็ดีมันก็เข้าไปได้แต่ว่าพอเราอ <laughs> ยากที่เราออกมาเราเลิกฝึกมันก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิมไปแหละกลับมาวุ่นวายเหมือนเดิมมันมันไม่ได้ไอ้ อย่างจริงก็เหมือนกับตอนนึกถึงก็นึกถึงไอ้สูตรที่พระพุทธเจ้าพูดว่าท่านไป ศึกษาจากอุทกดาบสกาลดาบสนั่นแหละแล้วก็พอท่านได้ฌานแปดมาแล้วก็พอมาทำแล้วออกจากฌานมามันก็ทุกข์เหมือนเดิมอ่ะจิตใจก็วุ่นวายเหมือนเดิมมันไม่ใช่ ท่านก็ไปไปศึกษาแบบอดอาหารแบบไอ้พวกเนี้ย อันนี้ไอ้อดอาหารพวกนี้เนี่ยเป็นของไอ้ นิกายเซนไอ้ไอ้ไอ้ เชนเชนเนี่ยที่ว่ามหาวีระอะไรต่างๆนะที่เขาว่าเกิดขึ้นมาก่อนพระพุทธเจ้านั่นแหละนะแล้วก็ท่านก็ไปลองทำทำแบบเชนดู ก็ก็จะเอาจะเอาชีวิตไม่รอดอ่ะมันก็ไม่ได้ท่านบอกว่ามันไม่ใช่หรอกอันเนี้ยท่านก็เลยมานึกถึงตอนที่ท่าน ไปแลกนาขวัญไปงานแรกนาขวัญของพ่อท่านก็เลย นึกถึงตรงนั้นก็เลยเอาไอ้สตินั่นน่ะสัมปชัญญะนั้นมามาทำดูท่านหนึ่งสามารถจะ ได้วิชาสาม ไอ้วิชาแปดวิชาหกอะไรต่างๆนั่นพระอรหันต์อะไรเขามาทำเพิ่มเติมขึ้นมาภายหลังพระพุทธเจ้าเนี่ย เท่าที่ดูในหลักฐานที่มันชั้นลึกๆหน่อยเนี่ยก็เป็นแค่วิชาสามนะพระพุทธเจ้า บรรลุวิชาสามนอกนั้นก็เป็นเรื่องของอรรถกถาฎีกาอะไรต่างๆมาวิชาหกวิชาแปดอภินิหารอะไรต่างๆพวกนี้ อาจจะ ไอ้ทางไอ้ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าทาง บูรพาจารย์ต่างๆอาจจะไปทำได้จริงอะแหละแต่ว่าเรามันมันไม่เป็นประโยชน์สำหรับการ บรรลุธรรมนะ เพราะพระพุทธเจ้าบรรลุแค่วิชาสามแล้วจะไปรู้ทำไมมันรู้ถึงวิชาแปดทำไมล่ะเขาบรรลุแค่วิชาสามก็บรรลุธรรมได้แล้วนะอันเนี้ย ซึ่งหลวงพ่อก็มาถึงทำหมดอะดูจนต้อง เอ่อทิ้งเอ่อตำราไปเป็นปีเลยทิ้งไปเลยไม่ไม่ดูเลยทิ้งการดูอะไรต่างๆไปหมดเลยนะ เรามาทำดูเหมือนกับการทดลองอ่ะถ้าหากว่าเป็นวิทยาศาสตร์คือมาทดลองดูว่าผลการทดลองมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเวลาเราทดลองเข้าไปเอ๊ะมันทำไมไม่เป็นอย่างนั้น เหมือนกับงานวิจัยเพราะก็เคยทำวิจัยทำวิจัยแล้วพวกก็เรียกว่าไอ้วรรณกรรมแล้วก็เอามาทำสมมติฐานใช่ไหมแล้วก็ไปหากลุ่มตัวอย่างไปทำตัวอย่างก็ทำวิจัย ก็ทำวิจัยในในงานในงานทำเรียนปริญญาโทนี่ก็ทำงานวิจัย ก็ คนส่วนใหญ่ก็พากันถ้ามันไม่ตรงกับสมมติฐาน อ่าก็พยายามไปดูข้อมูลแล้วก็ปรับสำนวนให้มันตรงกับสมมติฐาน <laughs> ก็ ทาง มหาลัยเขาก็เห็นข้อมูลเห็นอะไรก็มันก็มีกรอบในการผ่านได้อยู่แล้วนะเขาก็สามารถจะผ่านได้นะแต่ว่าส่วนที่จะเป็นแต่ธรรมะของพระเจ้าเป็นธรรมะวิจยะ เอ่อก็คือการทำทำวิจัยเหมือนกันแหละวิจัยเหมือนกันคือการเก็บตัวอย่างก็คือการเก็บตัวอย่างจิตมันจะเป็นคนจำก็เหมือนกับไอ้พูดเรื่องเวรกรรมเวรกรรมยังไงมันมันก็ เราทำอะไรลงไปมันจำได้หมดแหละจิตของเรามันจำได้หมดนะมันมาประมวลได้หมดมันก็อยากจะเอ่อ มันจะไปทางไหนเนี่ยมันก็เอาเฉพาะที่ว่าก็เรียกว่าทำบ่อยๆหรือว่ามีเยอะๆเหมือนกับข้อมูลนะมีเยอะๆเยอะๆแล้วมันก็ข้อมูลก็จะไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เหมือนกันคล้ายๆกันกับการทำวิจัยนั่นแหละหรือว่าการทดลองทางวิทยาศาสตร์ เมื่อผลการทดลอง มันลองไปปฏิบัติดูเนี่ยเอาที่ฟังฟังมานั่นแหละเรียนเรียนรู้มาเนี่ยแหละไปปฏิบัติดูผลมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น อย่างกรณีไอ้นิพพิทาเนี่ย นิพพิทาเนี่ยแปลว่าน่าเบื่อมันแปลว่าเบื่อหน่ายใช่ไหมแปลว่าอิ่มใช่ไหม สัมพิทาเนี่ยแปลว่า เห็นขั้นตอนสัมพิทาพุทธสัมพุทธะสัมพุทโธเนี่ยคือ เอ่อหลวงพ่อลงไปลึกถึงขั้นว่าไอ้ตัวกะขะคะคะงะจาชาชยะนะลงไปดูว่าต้นตำรับที่พวกอินเดียเนี่ยเขาออกเสียงอย่างนี้มันมันมันเกิดอะไร อะกาละยังไงโคสายังไงนะจนมาสรุปได้ว่าโอ้มันมันไปตรงกันกับไอ้ มันไปตรงกับจิตนะไอ้ไอ้ ภาษาบาลีที่เราได้ยินบาลีสัมมาสัมพุทโธอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นบาลีทั้งหลายเนี่ยมันเป็นเหมือนกันกับไอ้จิตที่เรา เอ่อที่เราเห็นทดทดลองทดลองไปทดลองมาเอ่อเห็นไปแล้วอ่านถึงมาเข้าใจว่าโอ้ เนี่ยพระพุทธเจ้าพูดตรง คือบาลีเนี่ยมันตรงกับจิต หลวงพ่อก็เลยไปศึกษาเรื่องของบาลีอย่างจริงจังแล้วก็ค่อยเอามาเทียบกับที่ในบาลีที่เขาสอนที่เขาแปลมาเนี่ยมันเป็นแปลภาษาสำนวนไทยที่หลวงพ่อเคยย้ำหลายๆครั้งว่า มันเป็นเอ่อมันเป็นผลน่ะ มันเป็นสำนวนที่เป็นผลอย่างเอหิปัสสิโกอย่างเงี้ยอ่าบอกให้คนอื่นเอ่อมาดู <laughs> บอกให้คนอื่นมาดูจริงๆแล้วไอ้อันนั้นคือผลมันน่ะมันก็ไม่ได้แปลผิดหรอกอันนั้นไม่เป็นผลของมันแต่ว่าเป็นเหตุของมันเนี่ยก็คือ มันก็ให้พิสูจน์สามารถจะพิสูจน์ได้ความหมายอ่ะอยากให้พิสูจน์ได้แต่ว่าเราต้องทำเองเห็นเองนะถ้าเป็นตัวพยัญชนะของเอหิปัสสิโกคือคุณทำเองแล้วปัสสิโกคือเห็นเอง เอหิคือทำเองคุณทำเองแล้วก็เห็นเองเอหิปัสสิโกเนี่ยอันนี้คือความหมายตรงตัวตรงตามตัวอักษรตรงตัวตามตามไม่ใช่ตามตัวอักษรตามเสียงตัวตามเสียงมันจะเป็นอย่างนั้นนะอย่างนี้เป็นต้นนะโอปนยิโกอย่างเงี้ย มาแปลมาจากไทยแปลว่าอะไร แปลว่าน้อมเข้ามาใส่ตัวใช่ไหม แต่ว่าเวลาที่มันเราไปปฏิบัติจริงแล้วมันไม่ได้ไปเอาน้อมเข้ามามันเกิดขึ้นมาทางใจคือว่าอุปะ อุบัติเหตุหรือหรือมันเกิดขึ้นก็แล้วเมื่อมันโอปติกะอ่ะเหมือนโอปติกะที่ว่าโอปติกะโอปติกะอะไรอย่างนั้นแหละไอความรู้สึกโอปติกะนั่นแหละคือมันเกิดปุ้งขึ้นมาน่ะนะเออน่ะ นั่นแหละคือโอปติกะมันเกิดขึ้นมาในตนมันก็เหมือนกับจิตที่เอ่อหลวงพ่อเอาเอาทำความรู้สึกทางกายปุ๊บมาแล้วก็จะเห็นอบุเปียนุวาสานุสติญาณก็คือการเกิดขึ้นของจิตเนี่ย มันเกิดขึ้นปุ้งขึ้นมา มันเกิดขึ้นมาเหมือนกับเราคิดอะไรออกสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันมันไม่ได้เห็นเกิดการคิดออกนะมันเห็นมันเห็นความคิดนั้นเกิดขึ้นมาปุ้งอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนั้นเอ่ออันนั้นเป็นวิชาหนึ่งคือเห็นเห็นจิตที่มันเกิดขึ้นแล้ว คือมันเกิดขึ้นมาแล้วเราค่อยไปเห็นนะ ถ้าหากว่าเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไปเห็นตอนที่มันเกิดก็เรียกว่าจุตูปปาตญาณคือจุตูคือมันเคลื่อนนะจุจุติจุจุติซึ่งแปลว่าเคลื่อนแปลว่าเกิดคือเห็นมันเคลื่อนมันเคลื่อนออกจากจิตของเราเนี่ย จุตูปปาตญาณเคลื่อนออกจากจิตแล้วมันมันไปต่อยังไง อันนี้ความหมายของตรงกับบาลีนะไอ้ที่เขามาแปลว่าไปรู้จิตวาระจิตของคนอื่นนั้นก็ก็แปลอย่างนั้นก็แปลได้ก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าหากว่าใครจะบรรลุธรรมในปัจจุบันเนี่ยควรจะไปรอให้ไปดูจิตของคนอื่นไม่ได้จิตตัวเองก็ยังดูไม่ทันเลย มันไปดูจิตคนอื่นทำไมไอ้รู้ว่าอะไรจิตของคนอื่นเจโตปริยญาณอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยก็แล้วแต่ใครจะเชื่ออย่างนั้นก็เชื่อไปนะไม่เป็นไรก็หลวงพ่อก็บอกว่าเนี่ยถ้าใคร ทำอย่างนี้คุณก็จะเห็น คุณจะเห็นจิตการทำงานของจิตของคุณจริงๆนะเห็นในความรู้สึกของคุณนี่แหละ เออ มันไม่ใช่ของวิเศษนะแต่ว่ามันสเปมันเป็น special นะมันไม่ใช่ magic อะมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่โดนบันดาล แต่มันเห็นได้มันเป็นสันทิฏฐิโกซึ่งถ้าแปลสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกเนี่ยมันตรงเลยกับกับไอ้สิ่งที่หลวงพ่อไอ้อธิบายมาทั้งหมดเนี่ย มันตรงมันตรงไอ้คุณสมบัติเนี่ยตรงเลยตามบาลีเลยนะสำหรับในการเห็นนะแต่ว่าจะเป็นบาลีของเสียงนะไม่ใช่บาลีที่เป็นอ่าพวกเรามาแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ไป เถียงกันอยู่ใน YouTube เถียงกันกับมติสมาคมเถรสมาคมอะไรต่างๆผู้ควบคุมกฎกติกามารยาทต่างๆเขาก็มากำลาบกำลาอะไรก็ว่าไปแต่ว่า เราก็ไม่ได้ไปทำเกินเหนือกว่านั้นแหละเพราะว่ามันเป็นการกระทำในจิตนะส่วนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันเป็นเรื่องของศีลเรื่องของข้อปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันอย่างไม่มีความขัดแย้งกันก็คือถ้ามีการขัดแย้งกันเกิดขึ้นมาควรจะตัดสินใจตัดสินยังไงเพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แล้วก็อยู่กันได้อย่างมีความสุขไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปไป แปลงสารอะไรเลยก็ กฎกติกาอยู่อย่างนั้นเหมือนกันเราอยู่ในกฎหมายเนี่ยกฎหมายว่ายังไงเราก็ปฏิบัติตามกฎหมายกฎเถรสมาคมนี่ก็แปลมาว่าอย่างนี้ก็อยู่ไปอย่างนั้นแต่ว่าในจิตของเราเนี่ยเราต้องมาเข้าใจในการทำงานในจิตของเราเนี่ยเนี่ยถึงจะ สามารถที่จะเข้าไปถึงธรรมได้ เข้าถึงธรรมด้วยตัวเราเองนี่แหละครูบาอาจารย์ก็ได้แค่แนะนำนะพระพุทธเจ้าก็จะบอกว่าท่านเป็นผู้สอนทาง ผู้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 บอกทาง ไม่ใช่ไม่ได้เป็นผู้ที่พาไปเลยเนี่ยคุณอาจจะมาเกี่ยขี่คอขี่บ่าไอ้ไอ้ท่านพระพุทธเจ้าหรือว่าของไอ้ครูบาอาจารย์ไปมันก็ไปไม่ได้หรอก คุณก็ต้องมาตามเนี่ยมาไปดูในจิตของคุณเองคุณต้องเดินทางด้วยตัวของคุณเองอันนี้มันเป็นชัดเจนนะ เพราะนั้นผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะต้องคุณจะเห็นได้เองแต่ว่าคุณจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะไม่ใช่ว่าไม่ฟังแล้วไม่สุดตาแล้วคุณจะปฏิบัติอย่างเดียวเข้าป่าเข้า <laughs> ไปทุดงทุเดงอยู่ในป่าในดงอะไรไปว่ากันไปอันนั้นมันก็ได้อย่างหนึ่งคือได้ปฏิบัตินั่นแหละแต่ว่าจิตของคุณมัน มันยังไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ สิ่งที่เรา ต้องการคืออะไรก็เรียกว่าศีวศีลพัตตปามาสคือทำไปโดยที่ไม่เข้าใจเป้าหมายอย่างเช่นการทำอานาปานสติเนี่ย บางคนก็อย่าไปสอนเรื่องการเอาเกกลมหายใจเข้าอย่างนั้นอย่างนี้คือจริงๆแล้ว ความรู้สึกทางกายหรือว่ากายคตาสติอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือเครื่องมือที่จะให้เราเห็นจิตเนี่ย แต่ว่าเราจะต้องทำอันเนี้ยคนก็บางคนพระอาจารย์อาจจะรู้ว่าลูกศิษย์หรือว่าเนี่ยเขายังไปยังไม่ถึงก็เลยเน้นย้ำแต่เรื่องนี้ ว่าต้องมีความรู้สึกทางกายนะอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้บอกว่าให้ไปเห็นจิตของตัวเองอย่างเงี้ยบางคนก็ไปบอกว่าไปตามไปดูจิตเนี่ยมันไม่ไปตามไปดู เรา เอาจิตไปที่กายแล้วมันจะเห็นเองเอา <laughs> มันไม่ได้ไปตามไปดูไปเห็นไปรู้ไป ถ้าตามเขาไปดูเนี่ยมันก็กลับไปอยู่เหมือนเดิมมันก็ไม่ได้ออกมาจากจิตนะ หลวงพ่อทำมาค่อนข้างจะหมดเกิดเยอะไปไป ก็จนต้องทิ้งทั้งหมดเลยทิ้งความรู้เลยทิ้งไปหมดเลยก็มาทำนะมันถึงถึงเห็น เพราะบางคนเนี่ยไปมุ่งเนี่ยเหมือนกับทำใหม่ๆเหมือนกันแหละคนที่ฟังใหม่ๆก็ไปฝึกทำใหม่ๆก็เหมือนกันหมดแหละ จ้องเพ่งอะไรเนี่ยมันไม่ห้ามมันไม่ได้หรอกมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแต่ว่าคุณต้องทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเออจนจนเบื่อมันก็อย่างที่หลวงพ่อเป็นอะเบื่อเลยโอ้โหไปข่าวว่าคือเลิกทิ้งแม่งทิ้งตำรงตำราทิ้งหมดเลยเออแล้วค่อยมาทำเออดูมันดูจะเป็นอะไรดูมันเฉยๆเนี่ยไม่ดูไม่สนไม่ฟังใครทั้งนั้นก็ดูได้จิตของตัวเองเนี่ยก็ถึงเห็นเนี่ย <laughs> มันขนาดนั้นน่ะเออก็ต้องต้องทำดูแต่ของเราต้องทำดูถึงจะถึงจะเห็นเองนะอาจารย์อาจารย์นี่ก็ไปบอกไม่ได้หรอก